ไม่ว่าจะหา
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะครูเฟื่อง
อะไร ก็ในออนไลน์ออกมาเถอะ
เทรนเนอร์สอนศาสตร์นวดหน้าประจำสาขาภาคใต้จังหวัดชุมพรเป็นซี
รีบมาโอกาสมากมายถ้าอยากจะขายอะไร
อี โอ แบรนด์แม่มดออนไลน์นะคะสวัสดีค่ะ
ก็ทำกันเลยตอนนี้พื้นที่ของอนาคตสร้างรายได้งามๆคุณจะเป็นใครก็ตามต้องได้ดีเหมือนกัน
ยินดีต้อนรับทุกๆคนนะคะสู่ channel TikTok ของ เอ่อครูเฟื่องนะคะ วันนี้มีข่าวดีมากๆเดี๋ยวมารีวิวกัน
แค่ทุกวัยทำได้โอกาสมีเท่ากัน
เดี๋ยวมารีวิวกันนะ เดี๋ยวครูเฟื่องขอแชร์แป๊บหนึ่ง
แค่ทำเต็มที่เท่านั้นคุณรวยแน่นอนมาเถอะมาเป็นซุปตาแห่งโลกออนไลน์มาเถอะมาสร้างตัวตนด้วยการค้าขายทำให้ทุกที่เวลาเปลี่ยนชีวิตได้มาเถอะมาขายออนไลน์มารวยด้วยกัน
มาเถอะมาเป็นซุปตาแห่งโลกออนไลน์ การค้าขาย เวลาเปลี่ยนชีวิตได้ ออนไลน์มารวยด้วยกัน สวัสดีค่ะ
ขายออนไลน์มารวยด้วยกันมาเถอะมาเป็นซุปตาแห่งโลกออนไลน์มาเถอะมาสร้างตัวตนด้วยการค้าขายมาเป็นซุปเปอร์ส
สวัสดีทุกคนเลยนะคะยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้ครูเฟื่องออกไปแชร์ก่อน นะคะ ออกไปแชร์เพื่อนๆในเอฟ ซีครูเฟื่องนะ จะได้บอกว่าครูเฟื่องมาแล้วจ้า
ตาร์เธอเราช่วยได้ถ้าหากว่าสนใจทักแม่มดออนไล
วันนี้มีข่าวดีว่าตื่นเต้นมากเลยมีเรื่องตื่นเต้นมาเล่ากันด้วยนะคะ
น์
คุณกิตสวัสดีค่ะ คุณกิตนะคะโนไบโอเยสนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เป็นเพื่อนกันแล้วยินดีต้อนรับ โอ้โห เปิดตัดริบบิ้นให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
A minor music design.
โอเคนะยินดีต้อนรับทุกๆคนนะคะ สู่ channel ช่องครูเฟื่องนะคะ ซี อี โอ แบรนด์แม่มดออนไลน์ วันนี้ตื่นเต้นมากๆเลยมีเรื่องมาเล่า มีเรื่องมาเล่าก่อนอ่ะเราเท้าความกันก่อนเลยนะ เราเท้าความกันก่อน <laughs> คุณแม่น้อยสวัสดีค่ะ เท้าความกันก่อนอ่าบริษัทแม่มดออนไลน์แบรนด์ที่ครูเฟื่องเป็น ซี อี โอ อยู่นะคะเอ่อทุกสิ้นเดือนนะทุกต้นเดือนจะมีการจับของรางวัลนะคะ จะมีการจับของรางวัล ให้พนักงานนะคะ ตอบแทน ลูกค้าที่ลูกค้าสั่งนะคะซื้อยกลัง <laughs> สวัสดีค่ะคุณแม่น้อยนะคะคุณน้อยอรประภานะคะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ <laughs> สวัสดีดีใจวันนี้เพิ่งได้รับกล่องสุ่มเดี๋ยวครูเฟื่องจะมารีวิวกล่องสุ่มให้ดูนะคะแต่เท้าความกันนิดนึง ทุกครั้งอ่ะ เอ่อคุณแม่น้อยรู้ว่าครูเฟื่องจะโชคดีตลอดเลยนะคะจะโชคดีตลอดเลยจับรางวัลขึ้นมาได้มั่งแหละได้ตลอดอ่ะเสร็จแล้วก็หรือไม่ก็บางทีทายปัญหาเออทายปัญหานะจะไปตรงเลขที่ ตรงกับที่เขาจับรางวัลครูเฟื่องก็จะได้หมายความว่าครูเฟื่องได้ทุกรอบ <laughs> อันนี้คือความโชคดีนะแต่ก่อนแต่ก่อนจับรางวัลเราก็นะเออเราก็อธิษฐานนิดนึงคอยได้เถิดอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปใช่ป่ะอืม นะคะขอใจให้แล้วค่ะขอบคุณมากๆค่ะดีใจด้วยดีใจด้วยใช่ไหมก็เลยนี่เท้าความกันเป็นอย่างนี้เอ่อครูเฟื่องก็ไปฉลองปีใหม่กับครอบครัวแต่ก็เห็นแล้วนะว่ามีไลฟ์นะคะมีไลฟ์บริษัทขึ้นแต่ครูเฟื่องก็ไม่ได้แบบว่าตามตามตลอดตามเป็นช่วงๆไงแล้วก็ยิ่งช่วงท้ายสุดอ่ะเออช่วงท้ายสุดช่วงทายรางวัลอ่ะนะคะทายรางวัลว่าเออบริเออครูแม่เน่งครูแม่เน่งเกิดนะคะเกิดวันที่เท่าไหร่อย่างเงี้ยก็ลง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 ก็ทายไปนะก็สนุกชอบสนุกเนาะก็ไม่ได้อ่าไม่ได้ครูเฟื่องก็จะพิมพ์ไปว่ายินดีกับทุกคนที่ได้รับรางวัลแต่ครูเฟื่องไม่รู้ว่าครูเฟื่องได้ด้วยว่าครูเฟื่องจะไปได้ตอนไหนกล่องสุ่มนะคะกล่องสุ่มต้นต้น <laughs> ต้นต้นไลฟ์ซึ่งครูเฟื่องไม่ได้ดูตอนนั้นคือกำลังอยู่ระหว่างการเดินทางไปอ่านะคะฉลองปีใหม่เออสวัสดีค่ะครูเฟื่องรมนายินดีต้อนรับนะคะพี่รมนานะคะอืม ไอเจได้ยินดีต้อนรับทุกคนเลยค่ะมามาฟังมาฟังเดี๋ยวรีวิวให้ดูด้วยนะคะเดี๋ยวรีวิวให้ดูด้วยเอ่อพอเท้าความเนาะเสร็จแล้วจะมาได้ดูตอนช่วงท้ายๆนะคะช่วงกลางกับช่วงท้ายขอบคุณสำหรับกุหลาบค่ะน่ารักที่สุดเลยขอบคุณค่ะเออนะเดี๋ยวจะเก็บสะสมไว้โอ้ยหอมเต็มห้องเลยนะ พอเสร็จปุ๊บครูเฟื่องก็ขี่รถกลับอ่ะพี่ลมนะคะครูเฟื่องก็ขี่รถกลับแล้วมาดูได้ตรงช่วงท้ายๆแล้วก็ก็มือเออยินดีกับทุกคนที่ได้รับรางวัลนะคะก็ดีใจด้วยโหได้กล่องสุ่มแม่มดออนไลน์นี่สุดยอดมากๆเลยนะเออครูแม่เน่งแล้วก็บอสวัฒนาแล้วก็บอร์ดผู้บริหารใส่มาเยอะมากใช่ไหมแต่ละคนใช่ไหมเออครูเฟื่องก็เออดีใจด้วยใส่เราคงไม่มีเนาะอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้อะไรมากอยู่ๆวันนี้นะคะมีโทร <laughs> มีคนโทรมาจากขนส่งว่าอยู่บ้านไหมครับจะมาส่งของครับแล้วเราก็บอกว่ามีค่ะเราก็สั่งของไปสั่งของออนไลน์บ่อยเนาะเลยก็เลยถามว่าอ้าวแล้วมีค่าใช้จ่ายไหมเขาก็บอกโนโนไม่มีอ่าไม่มีโอเคนะเออพี่รออยู่หน้าบ้านมาส่งได้เลยนะคะพอเสร็จปุ๊บนี่ได้รับกล่อง มีโลโก้แม่มดออนไลน์เราก็เอ๊ะ <laughs> มีโลโก้แม่มดออนไลน์นะคะเราก็เอ๊ะเนาะเอ๊ะคืออะไรเนาะอะไรเงี้ยเพราะไม่รู้ไงเราไม่รู้ไงถ้าเกิดว่าช่วงที่จับรางวัลแล้วเรารู้หรือว่ามีเพื่อนบอกหรือว่ามีรายชื่ออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีความรู้สึกว่าเอ้ยรอคอยเอ๊ะกล่องสุ่มมีอะไรเนาะอันนี้เราไม่รู้เป็นอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์สุดๆเซอร์ไพรส์สุดๆคุณเฟื่องก็ดูว่าคืออะไรคนนี้ก็ไปเห็นชื่อนะคะว่าเออเซตสี่กล่องสุ่มเซตสี่ นะคะก็ดูดูชื่อคนส่งก็ผู้ส่งคุณวัฒนาศรีสุขเออประธานบริษัทแม่มดออนไลน์เนาะโอ้เท่านั้นแหละคุณเอ้ย <laughs> ลมนาได้กล่องสุ่มค่ะมีกันแดดยาสีฟันลิปสติกมนตา เกลียดมากกล่องสุ่มเบอร์อะไรอ่ะของของคุณเฟื่องได้เบอร์สี่ก็นี่เราก็แต่ว่าประเด็นก็คือคุณเฟื่องไม่รู้ไงพี่ลมว่าคุณเฟื่องได้ด้วยนะพี่ลมนาคุณเฟื่องไม่รู้พอไม่รู้เสร็จปุ๊บคุณเฟื่องทำไงว่าคุณเฟื่องก็ไปย้อนดู <laughs> ไปย้อนดูนะคะว่าเอ่อ ไอ้กล่องสุ่มเบอร์สี่อ่ะใครได้บ้าง เออใช่ <laughs> มีชื่อคุณเฟื่องอันดับสี่นะคะมีชื่อคุณเฟื่องอันดับสี่จับห้ารางวัลเออก็บอกว่าเออคุณแม่หนิงก็อ่านเนาะเออโอ้ยโชคดีจังเลยยินดีด้วยยินดีด้วยนะได้เบอร์สองนะพี่ลมได้เบอร์สองพี่ลมรีวิวหรือยัง นะส่งคลิปรีวิวหรือยังคุณเฟื่องก็ดูดูเพื่อนๆรีวิวแล้วล่าสุดรู้สึกวันนี้อ่ะเปิดเจอเออวันนี้เนาะเออเปิดเจอมาดามปุ้ย <laughs> ภูเก็ตนะคะเออมาดามปุ้ยภูเก็ตได้เห็นรีวิวนะคะเห็นรีวิวของมาดามปุ้ยก็โอ้ตื่นเต้นอยู่นะเออส่วนครูเฟื่องก็ไม่ได้นั่นอะไรไงไม่ได้คิดอะไรว่าเราตัวตัวเองจะได้ด้วย ไม่ได้ทำคลิปที่ใช่ไหมเออครูเฟื่องเพิ่งทำไปแล้วก็กดกล้องไลฟ์นะรีวิวเลยกดกล้องไลฟ์รีวิวเลยก็มาแกะนะคะก็มาแกะดูไปย้อนดูคลิป ไปย้อนดูคลิปปีใหม่จนจับรางวัลเออถูกต้องชื่อเรา <laughs> ได้แล้วก็พิมพ์ไปนะขอบคุณมากๆเลยเสร็จแล้วมามาดูว่าของในกล่องมีอะไรบ้างพอมาดูของในกล่องครูเฟื่องได้สามอย่างนะคะครูเฟื่องได้สามอย่างนะก็มีเอ่อ เอ่อมนเอ่อมนตาโดน anti anti melasma นะคะ ซี เอ็กซ์ ห้าสิบอันนี้ช่วยเรื่องฝ้านะคะอันนี้จะช่วยเรื่องฝ้าเอ่อลักษณะ นี่ขวดก็เป็นแบบนี้ นะคะเดี๋ยวครูเฟื่องมารีวิวเดี๋ยวครูเฟื่องมารีวิวนะคะอีกอันหนึ่งก็ครูเฟื่องก็นี่ <laughs> ได้โดนเลือดมังกรนะคะได้โดนเลือดมังกรนะคะอืมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะแล้วก็ได้กันแดด ว้าวเซ็ตผิว <laughs> นะคะได้เซ็ตผิวซึ่งครูเฟื่องใช้อยู่นะคะกำลังต้องการมากนะคะกำลังต้องการมากเป็นเซ็ตฟื้นฟูผิวแบบกระจ่างใสนะคะหน้าเด็กแล้วก็กันแดดนะคะผสมผงเพชรที่ช่วยให้หน้าเด้งเด็กด้วยครูเฟื่องห้าสิบบวกนะคะใช้เซตนี้มาระยะเวลาหนึ่งแล้วอะเออใช้ตั้งแต่เขาเปิดตัวนะคะผลิตภัณฑ์ทุกชิ้นสกินแคร์ของแม่มดออนไลน์ครูเฟื่องใช้ทุกตัวและใช้แบบถึง ใช้แบบขาดไม่ได้ด้วยนะคะแล้วก็หมดพอดีนะสิ่งที่ตัวเองใช้อยู่นะคะแต่ครูเฟื่องก็จะมีสต็อกไว้แนะนำลูกค้าด้วยเพราะครูเฟื่องเปิดสปานะคะเอ่อเปิดสปานวดหน้าศาสตร์แม่มดแล้วก็โรงเรียนสอนนวดหน้าด้วยนะคะที่สาขาภาคใต้จังหวัดชุมพรก็ใช้อยู่ต้องการอยู่พอดีเลยโชคดีมากๆเลยขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ user ที่เข้ามาใหม่ทักทายได้นะคะอืมบอกชื่อเล่นทักทายกันได้นะสวัสดีค่ะเนี่ย <laughs> ดีใจมากเลยนะคะกล่องสุ่มครูเฟื่องนะคะเอออันนี้มูลค่าคุณรู้ไหมอ่ะ กล่องหนึ่งนะเออมีราคานะคะกล่องหนึ่งถ้ากันแดดก็สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะแล้วก็ ถ้าเป็นเซรั่มโดนนะคะก็อยู่ที่ราคากล่อง หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาทนะคะแต่เรามีราคาเรทบริษัทด้วยนะ anti melasma ก็ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ นะคะอันนี้มูลค่านะคะ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ บาท ของขวัญปีใหม่นะคะเป็นกล่องสุ่มแม่มดขอบคุณมากๆขอบคุณบอสวัฒนาขอบคุณครูแม่หนิงขอบคุณบอร์ดผู้บริหาร บริษัทแม่มดออนไลน์ทุกๆคนเลยนะคะได้รับแล้วนะคะขอบคุณมากๆเลยอ่ะโอ้ยเดี๋ยวจะท้ายสวยเด้งเด็กเข้าไปใหญ่เลยนะคะนะคะอันนี้คนนี้ครูเฟื่องจะมารีวิวว่านะคะแต่ละชิ้นทำไมครูเฟื่องถึงได้ดีใจมาก <laughs> เป็นของโปรดนะคะเป็นของโปรดและของที่ขาดไม่ได้จริงๆจำเป็นต่อผิวมากๆเลยโดยเฉพาะผิววัยห้าสิบบวกเป็นวัยที่ต้องการฟื้นฟูและโดยเฉพาะของครูเฟื่องอยู่ที่จังหวัดชุมพรแดดแรงมาก แดดแรงมากๆนะคะแล้วก็วัยเราที่แบบครูเฟื่องวัยหมดประจำเดือนแล้วเพราะฉะนั้นผิวจะมีความหย่อนคล้อยจะมีความโทรมนะคะในตัวอัตโนมัติเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะเป็นเรื่องธรรมชาติเพราะฉะนั้นเรายอมรับได้นะแต่ทำไมเราได้ประคองอยู่จนกระทั่งว่าเออผิวดีอย่างนี้นะคะครูเฟื่องก็ เรียนศาสตร์นวดหน้ามาแล้วก็เป็นครูสอนด้วยนะคะศาสตร์นวดหน้าผลักสิวศาสตร์นวดหน้าเรียวแล้วก็บีบีโกครูเฟื่องสอนทั้งสามวิชานี้ก็ได้ดูแลตัวเองมาตลอดนะคะแล้วก็บวกกับผลิตภัณฑ์นะคะบวกกับผลิตภัณฑ์เกรดพรีเมียมของเขานะคะเกรดพรีเมียมของเขาแต่ครูเฟื่องใช้มากกว่านี้นะ <laughs> แต่นี่คือรางวัลจากกล่องสุ่มแล้วก็มารีวิวให้เพื่อนๆดูโอเคนะคะอันแรกนะคะเป็นเซรั่มโดนนะคะเป็นเซรั่มเลือดมังกรอันนี้จะช่วยเรื่องสิวนะคะจะช่วยลดการอักเสบของผิวแล้วก็ช่วยเรื่อง ริ้วรอยนะคะช่วยเรื่องริ้วรอยวิธีการใช้ก็คือคุณล้างหน้าสะอาดนะคะล้างหน้าสะอาดเสร็จหมดแล้วนะ อันดับแรกเลยใช้เลือดมังกรก่อน บีบไม่ต้องเยอะนะคะ แตะลงไปนะคะห้าจุดทั่วหน้า แล้วก็ใช้นะคะ ใช้ปลายนิ้วนะ ข้อบนอย่างเงี้ยนะคะ ค่อยๆวนนะคะ แบบบางเบา แล้วก็วนลูบขึ้นนะคะ เนี่ยลูบเฉียงแบบเนี้ยค่ะ วนไปให้ทั่วเลยนะ วนให้ทั่ว เขาซึมไวมาก และเขาจะไปฟื้นฟูผิวให้ผิวแบบเด็กอะเด้งอะและลดการอักเสบของผิวที่เอ่อบางครั้งเราโดนแดดมาทั้งวัน เราโดนมลภาวะมา เราแบบว่าเออถูหน้าแรงๆนะคะ หรือว่าเอามืออะไรไปหยิกไปเกาใบหน้าเราแบบเนี้ย เขาจะเข้าไปช่วยฟื้นฟูก่อน อันนี้คือคุณสมบัติของเลือดมังกรนะ เออจะทำให้หน้าเราแบบว่าเด้งเอ่อฟู แล้วก็กระจ่างใส ต้องมี <laughs> ของต้องมี อันนี้คือปลื้มมากเลยนะคะ อันนี้หนึ่งนะ สองนะคะ ซี เอ็กซ์ ห้าสิบ นะคะ เป็นเซรั่มที่คนเป็นฝ้าต้องมี ดูปากครูเฟื่องนะ ต้องมี เออ เพราะอะไรรู้เปล่าครูเฟื่องพิสูจน์มาแล้วนะคะครูเฟื่องลงเลือกตั้งอบตนะคะ ลงเลือกตั้งอบตเมื่อเดือนกุมภาปีที่แล้วนะคะ เสร็จแล้วครูเฟื่องต้องหาเสียงแล้วตากแดดมาสองเดือน ตากแดดตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็น <laughs> หน้าค้ำมากนะคะ หน้าค้ำมาก แต่ครูเฟื่องไม่เป็นฝ้า เออค้ำอย่างเดียว เพราะว่ายังไงก็หลีกเลี่ยงแดดไม่ได้ พอเสร็จแล้วเป็นช่วงจังหวะดีดีนะคะ บริษัทได้ผลิตออกมาช่วงนั้นพอดีผลิตเซรั่มโดนกับเลือดมังกรออกมานะคะ และครูเฟื่องนะคะ ชิงมาได้ pre-order มาได้ รีบใช้ใหญ่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นหลังจากเลือกตั้งเสร็จนะคะเออหลังจากเลือกตั้งเสร็จครูเฟื่องฟื้นฟูผิวได้เร็วมากๆ อันนี้ครูเฟื่องมั่นใจการันตีแล้วก็ใช้จนถึงทุกวันนี้เนี่ยถึงได้ผิวหน้าแบบโอ้โหแบบว้าวอะถึงได้ดูผิวหน้าแบบว้าวมากเลย นะคะเซตนี้อย่างเดียวเลยและคนที่แบบเอ่อหน้ามีปัญหาเรื่องหน้าค้ำสีผิวไม่เรียบเป็นฝ้าเป็นกระนะแนะนำจริงๆวิธีการทานะวิธีการทาไม่ต้องตกใจนะ เขาจะช่วยเรื่องผิวกระจ่างใสเพราะฉะนั้นเราทาเฉพาะจุดที่มีปัญหา สวัสดีนะคะเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะคุณออนจิลานะคะยินดีต้อนรับทุกๆคนเลยค่ะกูเฟื่องได้กล่องสุ่มได้กล่องสุ่มบริษัทแม่มดมาก็เลยมารีวิวนะคะอืมก็รีวิวแต่ละตัวไปนะคะกูเฟื่องได้มาสามชิ้นนะเป็นเซรั่มเลือดมังกรแล้วก็กันแดดก็เลยมารีวิวให้บอกว่าทำไมกูเฟื่องถึงได้ดีใจมากมายและเออเป็นอะไรที่แบบของขวัญปีใหม่ที่เออนะคะอยากได้ <laughs> อยากได้นะคะอืมเอ่อเซรั่มตัวนี้นะคนที่เป็นฝ้าให้ทาตรงจุดที่มีปัญหา นะให้ทาตรงจุดที่มีปัญหาอืมอย่าอย่าละเลงทั้งหน้านะเพราะอะไรรู้เปล่าเขาช่วยเรื่องความกระจ่างใสถ้าคุณเป็นฝ้าตรงนี้ตรงนี้คุณไม่คุณไม่ได้เป็นอ่าจุดที่คุณไม่ได้เป็นก็จะกระจ่างใสแต่จุดที่เป็นฝ้าของคุณเขาก็จะดึงลอยขึ้นมานะคะจะทำให้คุณมีความรู้สึกว่าเฮ้ย ทำไมหน้าฉันคล้ำขึ้นเขาดึงนะคะเขาดึงเม็ดสีที่ รวมตัวกันแล้วเราเรียกเป็นฝ้าลอยขึ้นมาเวลาเราทา ซี เอ็กซ์ ห้าสิบ เขาก็จะยิ่งไปช่วยให้ยิ่งลอยออกมาบนผิวแล้วเวลาเราผัดเซลล์ผิวเราล้างหน้านะคะเขาก็จะหลุดไป เขาก็จะหลุดไปและฝ้าใหม่ก็จะไม่เกิดขึ้นเมื่อฝ้าใหม่ไม่เกิดขึ้นน่าจะค่อยๆสว่างค่อยๆกระจ่างใสนะคะสิ่งนี้ไม่มีสารสเตียรอยด์นะคะไม่มีสารตกค้างอันตรายในผิวยิ่งใช้ผิวยิ่งแข็งแรงอันนี้ครูเฟื่อง confirm นะคะยิ่งใช้ผิวยิ่งแข็งแรงครูเฟื่องเป็นคนผิวแพ้ง่ายนะคะแล้วก็ก่อนที่จะมาหน้าดีอย่างนี้นะครูเฟื่องเป็นอะไรที่แบบใช้อะไรไปนะถ้าผิดพลาดนิดเดียวหรือมีสารนิดเดียวก็จะเห่อก็จะขึ้นเห่อมากแต่ครูเฟื่องใช้แล้วไม่เป็น เสร็จนะใช้แล้วไม่เป็นแล้วก็เลยเราจะเอาไปแต้มจุดที่คล้ำนะคะให้เขาผัดแล้วก็ค่อยๆจางนะค่อยๆจางตอนนี้คือเวลาดูกระจกนะล้างหน้าออกหมดแล้วดูกระจกเราจะมีความรู้สึกโอ้หน้าฉันใสมากโอ้หน้าฉันนุ่มมากหน้าฉันอิ่มฟูมากนะคะและบวกกับที่เอ่อเราเรียนศาสตร์นวดหน้ามาได้ดูแลตัวเองระดับหนึ่งก็จะทำให้เอ่อนะคะได้นวดหน้าตัวเองได้นวดหน้ายกกระชับนะคะได้แบบผัดเซลล์ผิวตัวเองดีท็อกผิวตัวเองด้วยก็เลยทำให้ได้รับผลลัพธ์สูงสุด นะได้รับผลลัพธ์สูงสุดเพราะอะไรการที่เรามีผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะแล้วเราได้ดีท็อกผิวออกก่อนที่จะลงผลิตภัณฑ์ดีๆผลิตภัณฑ์ดีๆของเราก็จะซึมเข้าผิวแบบว่าฟื้นฟูถึงหนังแท้ ฟื้นฟูถึงหนังแท้แต่ถ้าคุณไม่ได้นวดหน้าผลักสิวไม่ได้นวดหน้าดีท็อกผิวก่อนเอ่อรูขุมขนคุณก็จะอุดตัน นะคะเมื่ออุดตันเวลาคุณลงสิ่งดีๆครีมบำรุงดีๆเข้าไปเขาก็เคลือบอยู่แค่ชั้นหนังกำพร้าอยู่แค่ชั้นบนแต่ถามว่าแค่ชั้นบนก็รู้สึกแค่นุ่มแต่จะไม่ได้ฟื้นฟูสูงสุดเพราะฉะนั้นครั้งหนึ่งในชีวิต หาที่นวดหน้าแม่มดด้วยนะ <laughs> ไปหาที่นวดหน้าแบบศาสตร์แม่มดที่เขานวดดีท็อกผิวอะแต่ถ้าเรียนได้ ครูเฟื่องแนะนำให้ไปเรียนซัก เพราะอะไรเรียนมาดูแลตัวเองนะคะก็คุ้มไม่ต้องพึ่งคลินิกไม่ต้องไปฉีดโบไม่ต้องไปแบบกรอผิวไม่ต้องไปแบบเลเซอร์ไม่ต้องตลอดชีวิต คุณเฟิงโชคดีนะคะโชคดีที่ได้มาเจอบริษัทแม่มดออนไลน์และได้มาเรียนนะคะเออได้มาเรียนศาสตร์นวดหน้าแม่มดก่อนไม่งั้นคุณเฟื่องก็ตัดสินใจนะคะคือแบบเริ่ม search หาแล้วว่าห้าสิบกว่าเนาะเออห้าสิบกว่าผิวหน้าหย่อนคล้อยใช่ไหมผิวหน้าหมองคล้ำใช่ไหมก็เริ่มจะ search หาแล้วเหมือนกันนะเริ่ม search หาพวกคลินิกฉีดเฉิดก็เริ่มเสิร์ฟเหมือนกันแหละ <laughs> เพราะอะไรเพื่อนๆก็ทำกันนะเขาก็ชวนกันไปแต่โชคดีนะคะที่เอ่อ มาอยู่ที่แม่มดออนไลน์ ก็เลยรอดนะคะรอดแล้วก็ปลอดภัยนะคะตอนนี้ก็คือเอ่อพอเราเรียนมาแล้วเราดูแลตัวเองได้ตอนนี้ก็คือเราจะนึกอยากจะเด้งแค่ไหนนะ จัดได้ตลอดจัดได้ตลอดเลยนะคะบวกกับผลิตภัณฑ์ดีๆด้วยนะอันนี้คือเลือดมังกรกับ ซี เอ็กซ์ ห้าสิบนะคะ ซี เอ็กซ์ ห้าสิบ เพราะฉะนั้นครูเฟื่องอธิบายแล้วนะใครที่ มีนะคะใครที่มีเซรั่มทาให้ถูกวิธีด้วย สำคัญนะคะเรื่องนี้สำคัญแล้วว่าทาเช้าแล้วก็ก่อนนอนทาเช้าแล้วก็ก่อนนอนอันดับแรกทาเลือดมังกรนะคะแล้วก็เกลี่ยให้ทั่วอันดับที่สอง ซี เอ็กซ์ ห้าสิบ ทาตรงจุดที่มีปัญหาเฉพาะจุดที่มีปัญหา ตรงไหนเป็นฝ้าทาฝ้าตรงไหนเป็นกระทากระ โอเค เคลียร์นะอันนี้รีวิวนะจ๊ะโอ้ยดีใจที่สุดเลยนะอ่ะต่อไปมาถึงกันแดด คุณ กันแดดเขาไม่ใช่กันแดดธรรมดานะ เดี๋ยวเพิ่งตัวนี้ก่อน นี่ กันแดดกล่องนี้ไม่ใช่กันแดดธรรมดานะเป็นกันแดดสูตรน้ำเป็นกันแดดสูตรน้ำที่เวลาทาแล้วจะไม่อุดตันผิวทำไมกูเฟื่องถึงได้ลงรักกันแดดให้ถึงห้าสิบเท่าพวกแสงสีฟ้าแสงนีออนแบบนี้นะถ้าเราไม่มีกันแดดดีๆแบบนี้นะ save คุณรู้ป่ะเกิดอะไรขึ้น สายไลฟ์สด เออสายออนไลน์สายมือถือทั้งวัน <laughs> นะสายไลฟ์สดสายออนไลน์สายมือถือทั้งวันสวัสดีจ้าแม่กุ้งนะคะยินดีต้อนรับนะคะเนี่ย เพราะฉะนั้นสำคัญนะคุณรักสวยรักงามนะครีมดีนวดหน้าดีแต่ถ้าไม่ได้ save แสงก็คือ แสงอะไรมาก็เข้าผิวเราหมดแล้วก็บอกว่าโอ้ทาครีมไปแล้วทำไมหน้าฉันไม่ใสคุณไม่มีกันแดดไม่ได้อันนี้สำคัญสุดนะคะกันแดดสำคัญสุดนะคะเราเนื้อครีมเขาชอบตรงไหนรู้ว่าเขามี primer primer หมายถึงการเบลอรูขุมขนไม่ต้องทำใส่รองพื้นเลยนะคะไม่ต้องใส่รองพื้นแล้วก็เกลี่ยง่ายโอ้โห ลูกค้าครูเฟื่องนะเวลาลงผิวหน้าให้เขาตอนที่นวดหน้าเสร็จแล้วนะไม่มีใครที่ปฏิเสธเลยนะคะไม่มีใครที่ปฏิเสธเลยนะคะเป็น สกินแคร์อีกหนึ่งสกินแคร์ที่ครูเฟื่องนะคะแนะนำขายดีที่สุดในร้าน ปักป้ายไว้เลยขายดีสุด นะคะเกลี่ยง่ายแล้วก็ใส่เลยนะคะใส่เลยหน้าแบบผ่องเลยอ่ะยิ่งโดยเฉพาะครูเฟื่องจะลงเขาตอนที่ครูเฟื่องนวดหน้าเขาเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆนะคะครูเฟื่องนวดหน้าเขาเสร็จแล้วแล้วก็ลงเซฟหน้าให้เขาเวลาเขาออกแดดจะได้แบบ เอ่อหน้าไม่คล้ำนะคะแล้วเขาชอบมากนะคะเนี่ยดูดิ เนื้อฟินอะใสอะเนี่ยดูมือที่ไม่ได้ทาเห็นไหม มือที่ไม่ได้ทา แล้วไม่อุดตัน เนี่ยแต่งครั้งเดียวคืออยู่ได้ทั้งวันเลยนี่ครูเฟื่องแต่งแต่เช้าแล้วนะเนี่ยโอ้อยู่ได้ทั้งวันเลยอ่ะเนี่ยฟินมากใส่เลยดูสิ อืมฟินนะคะยิ่งโดยเฉพาะคนที่แบบไม่ชอบแต่งหน้าหนาๆไม่ต้องพอกไม่ต้องแบบว่าโบกนะเยอะนะ ลงกันแดดนะลงบำรุงเสร็จแล้วลงกันแดดตัวนี้นะปะแป้งได้เลย เออนะวิธีการบางเบาเราก็อาจจะใช้แป้งนะคะจุ่มแป้งฝุ่นนะคะปัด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 ได้เลย เปเวอร์นะคะโอ้โหเป็นกันแดดที่แบบ ขอบคุณนะคะเออขอบคุณนะคะเห็นไหมได้จากกล่องสุ่มจ้า ยั่วยั่วจ้า <laughs> ก็บอกก่อนนะคะเออมันไส้กันหลายคนละสิ นะคะเห็นไหมเออนะคะก็ขอบคุณอีกครั้งนะคะขอบคุณคุณแม่เน่งขอบคุณบอลวัฒนาที่นะคะจัดกล่องสุ่มนะคะเอาแบบดูแลความสวย <laughs> ดูแลความสวยให้ลูกๆนะเออถูกใจมากเลยนะคะอันนี้ก็ใช้ได้ สองถึงสาม เดือนเลยแหละ เนี่ยแค่เซตนี้นะเซตนี้นะเนี่ย ใช้ไปเลยยาวๆ สองถึงสาม เดือน เลิศมากนะคะประหยัด <laughs> ประหยัดตัวเองไปด้วยเห็นไหมเลิศนะคะอืมโอเคนะคะนี่ก็คือการรีวิวนะคะการไลฟ์สดรีวิวสิ่งที่ได้มานะวันนี้ก็เป็นของขวัญปีใหม่ที่เอ่อมีความสุขนะคะอีกอย่างหนึ่งก็พี่ลมก็นะลองไลฟ์สดตื่นเต้นดูนะลองไลฟ์สดหรือทำคลิปนะคะคุณเฟื่องก็เพิ่งทำคลิปไปเพราะเพิ่งแกะกล่องแล้วก็เอ่อรอดูนะคะรอดูจังหวะอยู่ <laughs> ว่าเขาไลฟ์กันแนวไหนอะไรอย่างเงี้ยรอดูจังหวะก็เลยจัดไปเนาะอันนี้คือ นะคะยังอยู่ในช่วงเทศกาลปีใหม่อยู่วันนี้วันที่เจ็ด <laughs> ยังช่วงดีใจของขวัญอยู่เพราะเพิ่งมาไงใช่ไหมก็นะยินดีแล้วก็ยินดีกับเพื่อนๆที่ได้กล่องสุ่มทุกๆคนเลยนะคะคุณโชคดีละคุณเฮงละนะไม่ใช่ว่าจะได้กันทุกคนถูกไหมบางคนนี่คือชื่อเยอะมากชื่อเยอะมากนะคะในโหลอะแต่ไม่ใช่ว่าได้กันทุกคนเพราะฉะนั้นภูมิใจแล้วก็ดีใจแล้วก็ยอมรับความเฮงความปังต้นปีได้เลยครูเฟื่องนี่จะ over acting นิดนึงตรงที่ว่าไม่รู้มาก่อน <laughs> นะคะสวัสดีค่ะมาดามสวัสดีค่ะคุณซันนี่นะคะสวัสดีค่ะคุณเฟื่องเรียกถูกไหมไม่ถูกเขียนชื่อนะคะเขียนชื่อได้เพิ่งได้รับค่ะเหมือนกันโอ้ยยินดีด้วยยินดีด้วยคุณเฟื่องก็เพิ่งได้รับนะเพิ่งได้รับวันนี้แหละเออพอได้รับเสร็จก็เลยแกะเลยนะคะแกะแล้วดีใจตื่นเต้น อ่า <laughs> ถูกใช่ไหมดีใจตื่นเต้นนะคะและเป็นของที่เอ่อเราใช้อยู่แล้วนะคะเออเป็นการ save แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ด้วยนะคะดีใจกับมาดามใช่ไหมดีใจสุดๆเลยโอ้โหฟิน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 นะคะหรือบางคนบอกโอ้โหกล่องแค่นี้ทำไมดีใจ over acting คนไม่รู้อ่ะคุณ <laughs> แล้วอยู่ๆของมาหน้าบ้านแล้วโอ้โหเปิดออกมาเป็นสิ่งที่เราแบบนะต้องการอย่างเงี้ยโอ้โหฟินนะคะเป็นอะไรที่โชคดีมากๆเลยนะคะทุกทีก็จะได้เป็นเงินนะเป็นได้เป็นเงินห้าร้อยบ้างนะคะเอ่อหนึ่งพันบ้างหรือไม่ก็ได้ครีมบำรุงแบบเนี้ยสักชิ้นหนึ่งกล่องหนึ่งอย่างเงี้ยโอ้แต่แบบ <laughs> นะคะเออสนุกเอ่อถามความจริงว่า ดีใจขนาดนั้นเลยเหรอชิ้นเดียวอะไรอย่างเงี้ยคุณรู้ปะคุณค่าน่ะไม่ได้อยู่ที่ของหรอก นะเราก็มีอยู่แล้วแล้วก็ในแอปเราก็มีลูกค้าสั่งคือครูเฟื่องก็มีสต็อกอยู่แล้วแต่ที่ได้คือเราโชคดีเออเราเป็นหนึ่งในเอ่อหนึ่งในสิบ <laughs> นะคะจากเอ่อเป็นพันคนอย่างเงี้ย คือโชคดีอ่ะความรู้สึกที่แบบเราโชคดีเหมือนเล่นหวยแล้วเราถูกหวยอ่ะเออเราอยากจะมามามาโชว์ความโชคดีตัวนั้น นะคะมาโชว์ความโชคดีตัวนั้นแล้วก็ขอบคุณจากหัวใจนะคะขอบคุณจากหัวใจที่มีรายการแบบนี้ทุกๆเดือนนะคะคุณแม่หนิงก็บอกอยู่นะว่างั้นจะจัดส่งกล่องสุ่มแบบนี้ทุกเดือนไหมดีค่ะได้ลุ้น <laughs> นะได้ลุ้นนะคะว่าได้อะไรกันบ้างนะส่งใจสามร้อยสิบสองดวงขอบคุณมากค่ะคุณซันนี่ขอบคุณค่ะอ่ะ หมดช่วงเวลา <laughs> ดีใจแล้ว นะคะส่วนผลิตภัณฑ์ที่เวลาใช้นะคะของครูเฟื่อง นอกจากจะเซรั่มโดนแล้วนะเเสร็จแล้วก่อนที่ครูเฟื่องจะลงกันแดดครูเฟื่องก็จะลงครีมมนตาก่อน นะครีมมนตาเป็นครีมที่ฟื้นฟูผิวแบบโอ้โหสุดๆสุดๆครูเฟื่องเป็นนางสิบหกลังนะคะเป็นนางสิบหกลังมนตาเป็นอะไรที่แบบฟื้นฟูเปลี่ยนสภาพหน้าสภาพผิวนะคะเออสภาพโครงเออเปลี่ยนชีวิตไปเลย <laughs> มนตาครีมนี่เป็นอะไรที่เปลี่ยนชีวิตครูเฟื่องไปเลยนะคือเป็นครีมที่ไม่เคยใช้ครีมที่แบบ คือเวลาใช้เข้าไปแล้วแบบฟินเหมือนเติมน้ำให้ผิวแล้วก็ฉ่ำวาวแบบนี้มาก่อนอ่ะเออฉ่ำวาวแบบนี้มาก่อนอ่ะนะคะถามว่าเคยใช้ของดีๆไหมเคยใช้นะเคยใช้ของดีๆหมดเลยแต่ครูเฟื่องมั่นใจว่า ของเขาอะ พรีเมียมสุดๆนะคะพรีเมียมสุดๆนะ มีหลายคนที่ถามเข้ามาว่าเวลาตอนใช้